อีกครั้งที่เรา ได้มีโอกาส ได้ใช้ชีวิต และได้อุบัติขึ้นมาบนโลกใบนี้ ในสถานะของความเป็นมนุษย์ ที่เราจะเข้าถึง ภารกิจ แห่งการบรรลุถึงชีวิต ภารกิจที่เราจะ เข้าถึงจิตวิญญาณ ภารกิจที่เราจะ บรรลุถึงแก่นแท้ของเป้าหมาย ของการมีชีวิตอยู่หรือการดำรงอยู่ของเรา บนโลกใบนี้ ที่เราจะปลดปล่อย มายาคติ ที่มีอยู่ในจิตใจของเรา เพื่อที่เราจะ ได้พบเจอความเป็นจริงของชีวิต ที่เรียกว่าแก่นแท้หรือที่เรียกว่าสัจธรรมแห่งชีวิต ที่จะทำให้ชีวิตของเราขับเคลื่อนไปสู่เส้นทางของวันข้างหน้าอย่างงดงาม ตามความปรารถนา ที่เรามุ่งมา่ปรารถนาที่จะเข้าถึงความรู้สึกเหล่านั้น เป็นช่วงเวลาที่ ที่จะทำให้ เราได้เข้าถึงความจริง ความจริงที่ทำให้หัวใจของเราทุกคนรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ ของจิตวิญญาณ รู้สึกถึงตัวตนที่แท้จริง เริ่มต้นที่จะเข้าใจชีวิต และยอมรับความจริง มากกว่าการมีชีวิตอยู่ในแบบของคนที่ มีข้ออ้างหรือแม้กระทั่งอยู่กับเงื่อนไขหรือข้อจำกัดต่างๆโดยการที่เรา กำลังเป็นเหยื่อหรือเป็นทาสของระบบที่มันกำลังคุกคาม ที่มันกำลังครอบงำจิตใจของมนุษย์บนโลกใบนี้ เราจะมีชีวิตอยู่ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะเป็นแสงสว่าง หรือเข้าถึงแสงสว่างที่เรามีให้กับตัวเราเอง แสงสว่างนี้คือแสงสว่างแห่งปัญญาญาณคือแสงสว่างที่มันลุกโชติช่วงขึ้นในจิตใจของเรา จากการที่เรากำลังเริ่มต้นที่จะเจียระไนตัวเราเอง ให้เข้าถึงความรู้สึกเหล่านั้น เป็นเวลาหรือช่วงเวลาที่เราจะรู้สึกกับหัวใจรู้สึกกับดวงวิญญาณของเรา รู้สึกกับสันติสุขที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของเรา ถึงเวลาที่เราจะต้องปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของเราออกมา ถึงเวลาที่เราจะเข้าถึงความเป็น light worker หรือแม้กลุ่มพันแห่งแสงสว่าง ที่พวกเราสามารถที่จะเข้าถึง การรู้จักตัวเอง หลายต่อหลายครั้งที่เราพยายามที่จะ จดจำให้ได้ว่าเราเป็นใคร โดยการที่เราพยายามที่จะทำให้ ใครต่อใครหลายคนมายอมรับ ความเป็นเรา มันเสมือนประหนึ่งว่าเรากำลัง ตามหาตัวตนที่แท้จริงของเรา ตามหาตัวจริงคนจริงในชีวิตจริงของเรา Soul Contract เป้าหมายทางจิตวิญญาณหรือภารกิจ ที่เราได้ลงมาเรียนรู้และใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพื่อที่จะเข้าถึงความจริงแท้เหล่านั้นความจริงแท้ที่ทำให้เราสามารถที่จะปลดปล่อยพัฒนาการ ที่มันติดยึด หรือแม้กระทั่งกับดักหลุมพราง ปลักโคลน แห่งอบายต่างๆที่ เกิดขึ้นกับชีวิตของเราซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ในแบบฉับพลันทันใด ด้วยความรู้สึกที่ว่าวันนี้ เรามีชีวิตเพื่อทำเป้าหมายและภารกิจของดวงวิญญาณของเราให้บรรลุ หรือแม้กระทั่งการเข้าถึงความรู้แจ้งประจักษ์แจ้งในชีวิตและดวงวิญญาณของเรา ไม่ว่าเราจะเป็นใครบนโลกใบนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ ตลอดเวลาเมื่อเราตั้งใจจริงเมื่อเราจริงใจกับตัวเราเองเมื่อเราซื่อสัตย์กับความปรารถนา ที่มีอยู่ในจิตใจของเราเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้อย่างแน่นอนได้อย่างง่ายดายที่เราจะบอกกับตัวเองแบบนั้นที่เราจะพูดกับตัวเองแบบนั้น ที่เราเชื่อว่าเราทำได้เราเชื่อว่าเราเป็นได้เราเชื่อว่าเรามีได้ เราเชื่อว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองไปเพื่อ สิ่งที่ดีกว่าหรือบรรลุถึงแก่นแท้ของดวงวิญญาณ มีเวลาที่จะอยู่กับความวิเวกมีเวลาที่จะอยู่กับความสันโดษมีเวลาที่จะอยู่กับความสงบเงียบ มีเวลาที่จะฝึกฝนสมาธิทำสมาธิเพื่อให้เกิดสติปัญญา มีเวลาที่จะ พาตัวเองไปดื่มด่ำกับธรรมชาติ ที่เรียกว่าการชาร์จตัวเองกับธรรมชาติ กับต้นไม้สายน้ำ ท้องฟ้าภูเขา มีเวลาที่จะนั่งมองมหาสมุทรอันเวิ้งว้างกว้างไกล มีเวลาที่จะมองภูเขาเรียงรายสลับซับซ้อน แทนการที่เราจะดิ้นรนหรือกดดันตัวเองไปวันๆใช่ เราจะออกจากความรู้สึกนั้นและเข้าถึงความรู้สึกใหม่ความรู้สึกใหม่ที่มันผุดขึ้นในจิตในใจของเรา เสียงเพรียกของดวงวิญญาณของเราที่ทำให้เราได้ค้นพบภารกิจสูงสุด ภารกิจที่ สูงสุดที่คู่ควรกับเราภารกิจที่สูงสุดที่มีความหมายต่อชีวิตของพวกเราทุกคนภารกิจแห่งการสร้างชีวิตใหม่ที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุด คือการค้นพบความเป็นมนุษย์ที่ล้ำเลิศและสุดยอดที่สุดเป็นภารกิจแห่งการค้นพบจิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเราเองภารกิจนี้เป็นภารกิจสำคัญที่สุดที่พวกเราทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้จะต้องค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเราเองเป็นสภาวะที่เราจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิตสภาวะที่เราจะต้องเป็นอิสระ เป็นอิสระจากความรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอิสระจากการถูกจองจำ เป็นภารกิจที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องปลดปล่อย ศักยภาพ อันยิ่งใหญ่ของพวกเราออกมา ในวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ของโลกในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดวันนี้เราไม่อาจปฏิเสธได้ถึงความรับผิดชอบหรือภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องยินยอมพร้อมใจ เพื่อที่จะทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ ผู้ที่มีแสงสว่างในตัวเราเอง ที่เรียกว่า Light Worker คนที่ทำงานด้านจิตวิญญาณคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกงดงาม คนที่มีชีวิตอยู่เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี่คือภารกิจสำคัญที่สุดที่เราจะต้องค้นพบตัวเองวันนี้วินาทีนี้ลมหายใจนี้ช่วงเวลาสำคัญนี้ ที่เราไม่อาจใช้ชีวิตเช่นเดิมได้มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องกลับมารู้สึกมีชีวิตชีวา ที่เราจะ ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกขอบคุณโลกขอบคุณจักรวาลขอบคุณชีวิตขอบคุณลมหายใจ กลับมาตระหนักรู้ถึงชีวิตอันยิ่งใหญ่ ที่เราจะต้องดำรงอยู่ท่ามกลางแสงสว่างดำรงอยู่ด้วยความรักและด้วยจิตวิญญาณที่มีความหมายและมีคุณค่าที่สุดช่วงเวลาที่เราจะก้าวกระโดดไปสู่วิวัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ มันเป็นช่วงเวลาของ พันธสัญญาทางจิตวิญญาณ ที่เรียกว่า soul contract คือภารกิจด้านจิตวิญญาณหรือเราอาจจะเรียกว่า soul mission ที่พวกเราทุกคนต่างมีภารกิจที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยม ที่สุดบนโลกใบนี้ โลกใหม่ ที่น่าพิศวง กาลเวลาอาจจะเป็นเพียงแค่มายาและเราทุกคนจะสร้างสรรค์ความจริงที่เหนือกว่าด้วยการใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ด้วยการใช้คลื่นความถี่ที่แสนมหัศจรรย์กับการตั้งรหัสลับของชีวิตของเรามันเป็นจุดสำคัญที่เราจะ ได้ค้นพบแรงปรารถนาแท้จริงของเรา มันคือช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่เรากำลังยกระดับคลื่นความถี่ที่จะสั่นสะเทือนอานุภาพของหัวใจอานุภาพของจิตวิญญาณที่งดงามอานุภาพของความรักที่เต็มไปด้วยความปรารถนาแน่วแน่ที่จะผ่านบทบททดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและทรงคุณค่าที่สุด ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สุด และแน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเลือกเลือกที่จะใช้ชีวิต ในความเป็นมนุษย์นี้เพื่อที่เราจะเข้าถึงประสบการณ์อันสูงส่งหรือภารกิจอันงดงามสุดยอดที่เรากำลังดำรงอยู่ในสภาวะของความเป็นมนุษย์ เธอที่รักทุกคน กระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มันเกิดขึ้นด้วยเป้าหมายที่จะรองรับเจตจำนงหรือเจตนารมณ์อันสูงส่งของพวกเราทุกคนนั่นเอง วิญญาณที่เป็นธาตุรู้วิญญาณของเราหลอมรวม จากจิตวิญญาณที่เป็น เป็นมหาธาตุสี่ มหาธาตุสี่ที่ประกอบไปด้วยธาตุธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมธาตุของวิญญาณ วิญญาณที่เป็นอากาศธาตุทั้งหมดนี้เมื่อมันหลอมรวมแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณที่เป็นธาตุรู้ และนี่คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของโลก เป็นช่วงเวลาของหัวเลี้ยวหัวต่อที่มนุษยชาติจะต้องปลดปล่อยบทละครของชีวิตที่พวกเราทุกคนจะโลดแล่นอยู่ในสัจธรรมอันถ่องแท้ เมื่อเราค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราเมื่อเราค้นพบความรู้สึกที่เหนือกว่าเป็นอิสระจากความคิดมีชีวิตอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะจดจำตัวเองได้ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรเรามา เรามาที่นี่เรามาอยู่บนโลกใบนี้เพื่อภารกิจใดใช่การเปลี่ยนแปลงในสภาวะของการรับรู้อันล้ำเลิศประเสริฐสุดนี้ก็เป็นหน้าที่ที่พวกเราทุกคนจะต้องเรียนรู้ร่วมกันเป็นหน้าที่ของชีวิต ที่เรานั้นจะต้องค้นพบด้วยตัวเราเอง ที่เราจะสร้างความกระตือรือร้น ค้นพบความใฝ่ฝันความใฝ่ฝันที่มันไม่เคยหมดอายุความใฝ่ฝันที่มันดำรงอยู่ในระดับของชีวิตที่สูงส่ง ขอให้เราจงตั้งใจที่จะเรียนรู้ร่วมกันตั้งใจที่จะค้นพบความรู้สึก ความรู้สึกที่ว่าพวกเราทุกคนคือความรัก จะค้นพบว่าพวกเราทั้งหมดคือความรัก You are our love ใช่พวกเราทุกคนคือความรักมันเป็นช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องแสดงบทบาทของความรักที่เรียกว่า experience หรือ expression of love ใช่ expression of love พวกเราทุกคนต่างมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความจริงและโลกแห่งความรู้สึกนี้คือความจริงที่เรา จะเข้าถึงประสบการณ์ของชีวิตอย่างแท้จริง ค้นพบความรู้สึกนี้ค้นพบประสบการณ์นี้ ช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่พวกเราหลายคนต้องตื่นขึ้นหลุดพ้นจากความงวยงงสงสัยหลุดพ้นจากความรู้สึกสลึมสลือทั้งหมดนี้คือความรู้สึกที่มันเป็นความใฝ่ฝัน ที่มันกำลังจุดประกายแห่งแสงสว่างให้เราตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างแท้จริง จงโปรดรู้เถิดว่า จงโปรดรับรู้เถิดว่าดาวเคราะห์โลกคือ ดาวเคราะห์โลกคือโลกแห่งความจริงในมิติของความเป็นมนุษย์ มันเป็นความจริงในมิติของความเป็นมนุษย์แต่เมื่อเราค้นพบ จิตวิญญาณที่ถ่องแท้ในสภาวะของความรักที่เราใช้คำว่า you are our love ทุกคนคือความรักและเราทั้งหมดคือแสงสว่างแห่งความตระหนักรู้แค่เรารู้สึกถึงความจริงแท้อย่างลึกซึ้ง ก็จะทำให้เราสามารถที่จะหลุดพ้นจากภาพลวงตาเราจะค้นพบพลังอำนาจอันเร้นลับของชีวิตและเราจะสามารถที่จะตระหนักรู้ถึงชีวิตที่แท้จริง เธอที่รัก พวกเราทุกคนต่างหล่อหลอมและถูกสร้างขึ้นด้วยความรัก ภายในแก่นแท้ของชีวิตและพลังงานของความรักก็คือความจริงและสิ่งที่ดำรงอยู่จากความรู้สึกและหัวใจนั้น จะเป็นสิ่งที่เป็นแก่นแท้ของวิญญาณหรือความเป็นมนุษย์นั่นเอง ขอให้พวกเราจงรู้เถิดว่า วันนี้เรากำลังรู้สึกถึงภารกิจที่ล้ำลึกที่สุดภารกิจที่ทำให้พวกเราเป็นอิสระจากร่างกายเนื้อ เป็นภารกิจที่เราจะต้องเป็นอิสระจากความคิดอิสระจากความเจ็บไข้ได้ป่วยอิสระจากความรู้สึกที่มันติดยึดอยู่ในเวทนาของความเป็นมนุษย์ค้นพบความรู้สึกของจิตวิญญาณที่เป็นอิสระจากกระบวนการของความคิด จิตใต้สำนึกที่มันป่วย เรารับรู้ถึงความรู้สึกที่เหนือกว่าได้เป็นอิสระจากร่างกายเนื้อเข้าถึงความรู้สึกของโลกแห่งความเป็นจริงที่มีจิตวิญญาณสถิตอยู่ทุกลมหายใจของเรา และนี่คือภารกิจ ที่จะทำให้เราเป็นอิสระจากโลกแห่งความจริงทางกายภาพใช่ โลกแห่งความจริงทางกายภาพนั้นเป็นเพียงเสมือนสิ่งที่เราจะต้อง ต้องสัมผัส ต้องรับรู้ สิ่งที่เราสามารถมองเห็นและรู้สึกได้ในแบบของรูปลักษณ์ที่มันเป็นความจริงทางกายภาพเท่านั้น แต่โลกแห่งชีวิตและจิตวิญญาณอันสูงส่งนั้นเป็นความรู้สึกที่มนุษย์หรือพวกเราทุกคนต่างสัมผัสจากหัวใจของเราและมันดำรงอยู่ในความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ไพศาลไม่มีวันจบสิ้นมันดำรงอยู่ในสภาวะสูงสุดที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้นเป็นอิสระเป็นอิสระจากการถูกกักขังทางความคิดเป็นอิสระจากการที่เรายอมจำนนและในที่สุดพวกเราก็กำลังมายืนในจุดที่มันสำคัญที่สุดแห่งชีวิตเป็นจุดยืนที่มันสำคัญที่สุดแห่งชีวิตคือการปลดปล่อยตัวเองจากการถูกกักขังทางความคิดวันนี้เรากำลังปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแน่นอนครับว่า ชีวิตที่มันล้ำเลิศมันคือการค้นพบภารกิจแห่งกระบวนการของการตื่นรู้ซึ่งเกิดขึ้นในขณะจิตนี้ของพวกเรา เป็นความรู้สึกที่เราต่างเป็นอิสระ เป็นความรู้สึกที่เราต่างค้นพบทางเลือกเสรี ที่มันเป็นฟรีวิลใช่ ซึ่งเราจะต้องเข้าถึงประสบการณ์ของความรู้สึกนี้อย่างถ่องแท้ พวกเราจงรับรู้ไว้เถิดว่าวันนี้เรากำลังรู้สึกกับหัวใจของเราอย่างลึกซึ้งเรากำลังค้นพบความล้ำเลิศประเสริฐสุดของชีวิตของเราอย่างแท้จริง ขอให้พวกเราใช้หัวใจของเราในการสัมผัสความรู้สึกนี้ สัมผัสก้นบึ้งของดวงวิญญาณ สัมผัสภารกิจที่ล้ำเลิศที่สุด ที่เรากำลังสำแดงตัวเองในรูปแบบของความเป็นมนุษย์ ที่เรากำลังเข้าถึง expression of love เราต่างค้นพบความจริงของชีวิตที่ทำให้เราได้ตระหนักรู้ถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความรัก ที่เต็มไปด้วยความหมายและความรู้สึกถึงความทรงคุณค่าหรือมีคุณค่า เราเข้าถึงคุณค่าในความเป็นเรา เข้าถึงคุณค่าเพราะเราเห็นคุณค่าของความรัก และเราได้ใช้ความรักในการขับเคลื่อนชีวิต ขับเคลื่อนโลกใบนี้ ขับเคลื่อนความรู้สึกของการดำรงอยู่ของชีวิต ช่วงเวลาสำคัญที่พวกเราจะได้ตระหนักรู้ความจริงที่ว่าณโลกใบนี้ที่นี่เรามีชีวิตอยู่ มันมีภารกิจสำคัญที่สุดของชีวิตที่ถูกบันทึกและลงโปรแกรมไว้ให้เราได้ค้นพบทางเลือกเสรีที่มันเป็นฟรีวิล ได้ค้นพบความจริงแท้ ที่เหนือกว่าการใช้ชีวิตแบบเก่า หรือการใช้ชีวิตแบบที่เราไม่เคยรู้ว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพียงแค่ลมหายใจ หรือมีชีวิตอยู่ไปวันๆ ใช่ พวกเราหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าการ การที่เราจะใช้ชีวิต เราจะใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อจะให้ชีวิตของเราดำเนินดำเนินไป อย่างงดงาม สง่างาม เมื่อเราได้รู้ถึงภารกิจ ว่าเราคือใคร สิ่งสำคัญก็คือเรารู้แล้วว่าเราคือใคร เราเป็นใครก็ได้บนโลกใบนี้ เพราะเรามีอิสระ โลกให้อิสระกับเราเสมอ โลกให้อิสระกับเราเสมอ มีเพียงแค่เราที่ไม่ได้ให้อิสระในตัวเราเอง คำถามที่ว่า เราเป็นใคร เธอต้องการเป็นใคร เธอมาที่นี่เพื่ออะไร ใช่ คำตอบก็